ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ และก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสองนะครับของร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งร้านตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ตรงข้ามไปรษณีย์หนองกี่ นะครับเยื้องๆกับเทศบาล ติดถนนใหญ่นะครับใกล้ๆปั๊มพีที สำหรับคลิปนี้นะครับทางร้านก็ มีรถมานำเสนอสองรายการครับวันนี้คลิปนี้นะครับจะนำเสนอเจ้าสีน้ำเงินกับสีแดงครับวันนี้เป็น New Holland ที ซี สามสิบแปด อาร์ และก็ Yanmar อี เอฟ สี่สิบเก้า นะครับ New Holland สามสิบแปด แรงกับ Yanmar สี่สิบเก้า แรง นะครับเป็นรถที่คล่องตัวทั้งคู่นะครับเป็นระบบเกียร์ shuttle นะครับเดี๋ยวนำชม New Holland ตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าสี่เล่มทะเบียนพร้อมนะครับซึ่ง New Holland อ่ะบางคันก็อาจจะเป็น Invoice นะครับอ่าก็คือไม่มีเล่มทะเบียนแต่คันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับจดเป็นเล่มเรียบร้อย อ่าคมใบดันเก็บสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับสภาพสวยเครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับอ่ายางหน้าใหม่นะครับอ่าเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับแต่รถเดิมๆเครื่องเกียร์เดิมๆไม่เคยแกะนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับยางหน้าใหม่นะครับเก็บ งานให้เรียบร้อยทั้งคันยางหลังดอกสูงนะครับดอกสูงๆเลยยางหลัง นะครับเครื่องนิ่มๆเลยนะครับระบบไฟเช็คเรียบร้อยรั่วซึมเช็คให้นะครับเก็บสีให้สวยงามนะครับ ท้ายเถยไม่มีเยิ้มครับซีลล้อแห้งนะครับสีสันสวยงามนิวฮอลแลนด์เล่มปีห้าสี่โปรโมชั่นวันนี้นะครับ ลูกค้าที่ จองรถสองคันนี้นะครับทางร้านจะแถมผานหลังใหม่นะครับเป็นผานพรวนของค่าย NASA นะครับซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งเดิมจะได้เป็นผานมือสองนะครับแต่คลิปนี้นะครับถ้าลูกค้าโทรมาจองนะครับพิเศษเลยครับแถมผานพรวนเป็นของใหม่ไปเลยนะครับไม่คิดเพิ่มครับราคาเดิม นะครับ New Holland ที ซี สามสิบแปด อาร์ สามสิบแปด แรงใบดันผานหลังนะครับเป็นผานใหม่นะครับผานหลังผานพรวน NASA นะครับมีผานห้าผานหกให้เลือกได้เลยนะครับชอบแบบไหน นะครับแถมทั้งสองคันเลยครับทั้งยันมาและก็ New Holland นะครับ ให้เป็นผานหลังใหม่ไปเลยครับสำหรับคลิปนี้ซึ่ง New Holland ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันกับผานพรวนใหม่ครับและก็แถมส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับลูกค้าท่านใดที่โทรมานะครับด่วนเลยครับสองคันนี้ราคาเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือได้ผานหลังเป็นของใหม่นะครับจากเดิมจะเป็นของมือสองนะครับที่แถม นิวฮอลแลนด์เก็บงานเรียบร้อยยางหน้าใหม่นะครับเครื่องไม่เคยแกะทั้งคู่นะครับนะครับทั้งยันมาแล้วก็คูโบต้านะครับเครื่องนิ่มๆเลยนะครับใช้งานยาวๆนะครับเก็บงานเรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับ ใบดันผานหลังใหม่ทั้งคู่นะครับนิวฮอลแลนด์ผ่านไปซึ่งนิวฮอลแลนด์นั้นเดี๋ยวดูชั่วโมงนิดนึงนะครับเดี๋ยวฟังเสียงด้วยเลยแล้วกัน อึ๊บ ฟังเสียงเครื่องดู เครื่องเดิมๆนิ่มๆนะครับเดี๋ยวดูชั่วโมงครับเป็นดิจิตอลนะครับ ชั่วโมงขึ้นอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมงครับ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมง อ่านิวฮอลแลนด์ต้องเหยียบคลัตช์นะครับคล้ายๆคูโบต้าเลยรุ่นนี้นะครับ แถมท่อซิ่งให้เรียบร้อยครับ เล้าใจดีนะครับ หน้านะครับคอนโดน เป็นลมปกติครับคอนโดน นะครับหางหน้าหางหลังเรียบร้อยครับหกเกียร์ทุกอย่างปกติครับ ระบบไฟ นะครับ เช็คไฟเพิ่มเติมให้ไฟหน้าออกข้างหนึ่งนะครับ อ่านิวฮอลแลนด์ผ่านไปครับต่อไปเป็นยันมา อี เอฟ สี่เก้า ครับยันมา อี เอฟ สี่เก้า อ่านิวฮอลแลนด์จะเป็นสิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังนะครับรุ่นนี้ สิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังเป็นเกียร์ shuttle ใต้พวงมาลัยนะครับอ่าระบบ พี ที โอ เป็นแบบ อ่าโยกสวิตช์ปั่นเอาตรงนี้นะครับสะดวกมากเลยนะครับกดโยกไปโยกมานะครับ อ่าต่อมาเป็น อี เอฟ สี่เก้า ยันมานะครับตัวนี้ก็ไปดันผันหลังผันหลังใหม่ครับเหมือนกัน เล่มทะเบียนปีห้าเจ็ดครับคันนี้รถปีห้าเจ็ดนะครับทำงานอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงครับเก็บงานให้เรียบร้อยเก็บสีให้ยางหน้าใหม่เหมือนกันครับยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเครื่องเดิมไม่เคยแกะครับเครื่องนิ่มๆเลย ยางหลังเดิมครับอ่าดอกเหลือเยอะครับ เก็บสีให้เรียบร้อย อ่าเช็ครั่วซึมนะครับซีลล้อซีลท้ายแห้งหมดนะครับไม่มีเยิ้มนะครับ ระบบไฟครบนะครับสปอตไลท์หลังไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟหน้า นะครับยันมาสี่สิบเก้าแรงสวยๆครับสองคันนี้ อ่าซึ่งโปรวันนี้ตามที่แจ้งครับ จากเดิมจะเป็นใบดันกับผานมือสองครับวันนี้ให้เป็นผานใหม่โดยราคาเดิมนะครับไม่มีคิดเพิ่มครับปกติจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่าสำหรับวันนี้พิเศษไปเลยครับ แถมผานพรวนของใหม่ให้เลยราคาเดิมนะครับยันมาราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องครับยันมา ชั่วโมง สองพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงครับยันมาสี่สิบเก้าแรง นะครับเครื่องนิ่มๆเลยครับ นะครับ นะครับเครื่องเดิมไม่เคยแกะทั้งคู่นะครับยันมาแล้วก็นิวฮอลแลนด์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ร้านเคสเด็กเตอร์อำเภอหนองกี่ยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำเสนอสองรายการครับโปรโมชั่นพิเศษแถมผานหลังใหม่นะครับอุปกรณ์สองชิ้นใบดันผานพรวนนะครับผานห้าผานหกเลือกได้ครับ และก็แถมส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรนะครับลูกค้าท่านใดสนใจ นะครับสองคันนี้นะครับโทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่ยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ